ช่วงนี้ไปดูผลงานของตำรวจที่นครปฐมนะครับไปรวบแก๊งโจรกรรมตู้เซฟมาได้
ครับ
แล้วทำเป็นขบวนการฮะเป็นมืออาชีพ ผู้ต้องหาสารภาพบอกว่าเรียนรู้วิธีการขโมยนะฮะแล้วก็การโจรกรรมเนี่ยมาจากในคุกนะครับ พันตำรวจเอกพัฒนาปรีชานันท์ครับผู้กำกับการ สืบสวนสภ.นครปฐมนะครับพร้อมกับพวกและเจ้าหน้าที่ สืบสวนกองบังคับการสืบสวนตำรวจภูธร ภาค ห้า นะครับร่วมกันจับกุมนายนพพร สระทองบ้องอายุ สี่สิบเจ็ด ปีครับเป็นผู้ต้องหา ในข้อหานะครับร่วมกันลักทรัพย์ในเคหสถานทำอันตรายสิ่งกีดกั้นสำหรับคุ้มครองบุคคลหรือว่าทรัพย์สินและกระทำการด้วยประการใดๆเพื่อไม่ให้ จำหน้าได้โดยใช้ยานพาหนะในการกระทำความผิดโดยพาทรัพย์นั้นไปและก็นายอัคเมศศรีมหาพรหมอายุ สี่สิบสาม ปีนะครับเป็นผู้ต้องหา ตามหมายจับข้อหาร่วมกันลักทรัพย์ในเคหสถานโดยทำอันตรายสิ่งกีดกั้นสำหรับคุ้มครองบุคคลหรือว่าทรัพย์สินและกระทำด้วยประการใดๆเพื่อไม่ให้จำหน้าได้โดยใช้ยานพาหนะในการกระทำความผิดโดยเจ้าที่ตำรวจจับกุมตัวผู้ต้องหาพร้อมกับของกลางบางส่วนครับได้ในวันที่ ห้า ธันวาคมที่ผ่านมาที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับหลังจากเมื่อต้นปีนะครับคนร้ายเข้าไปโจรกรรมทรัพย์สินในบ้านพักของ
ครับ
ชาวบ้านนะฮะที่มีฐานะหลายแห่งซึ่งทุกแห่งคนร้ายจะยกเอาเซฟที่มีทรัพย์สินออกไปแล้วก็ไปเจาะงัดทำลายเอาทรัพย์สินทั้งเงินสดทองรูปพรรณทองคำแท่งเครื่องเพชรพระเครื่องราคาแพงอาวุธปืนซึ่งแต่ละแห่งก็สูญเสียทรัพย์สินครับมูลค่ารวมหลายสิบล้านบาทฮะ
ครับอย่างต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับก็มีคนร้ายไปโจรกรรมเซฟที่โรงสีแถวบางเลนนครปฐมได้ทั้งเงินทองเครื่องเพชรพระเครื่องมูลค่ากว่าเจ็ดล้านบาทครับปลายเดือนพฤศจิกายนมีโจรไปขโมยเซฟอีกเช่นเดียวกันที่ตำบลมาบแค ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมเป็นแพลนคอนกรีตผสมเสร็จครับทั้งเงินทั้งทอง พระเครื่องแล้วก็เพชรสิ่งมีค่าหายไปหลายร้านเช่นเดียวกัน สามธันวาคมที่ผ่านมาครับเหตุเกิดโจรกรรมเซฟในนครปฐมเกิดขึ้นบ่อยครั้งนะครับสามธันวาที่ผ่านมาก็สามารถจับกลุ่มแก๊งนี้ได้และก็ต้องไปติดตามจากหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ประกอบกับภาพจากกล้องวงจรปิดเพื่อไปตามยึดคืนทรัพย์ของผู้เสียหายกลับมานะครับยึดคืนกลับมาได้บางส่วนแล้วตอนนี้ ผู้ต้องหาสองคนสารภาพว่าเป็นนักโจรกรรมตู้เซฟมืออาชีพพอได้เงินได้ทองมาก็จะเอาของไปขายเอาเงินมาแบ่งปันแล้วก็ไปเที่ยวเข้าบ่อนพอเงินหมดก็ทำใหม่และที่สำคัญเห็นว่าความผิดโทษจำคุกไม่กี่ปีก็จบแล้วในคุกพอเข้าไปอยู่ก็ร่วมกันพัฒนาฝีมือสั่งสมความรู้ทางด้านการโจรกรรมด้วยนะครับออกมาก่อเหตุในลักษณะแบบนี้ครับ